ปึ๊บโอ้ยยังไม่ตายอีกน้อย
Dragonborn.
น้อยเดียว ตายสอง ลูกเดียวได้สิบสองอะครับคือ ผมอยากลูกเดียวสิบสองมีป่ะ มีป่ะ
ตีใหญ่ ปะลองปะลองปะลองปองชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงขอเพลงหยังกะได้ปะลองปะลองปะลองปองชึงเปาะชึงชึงเปาะชึงชึงชึงเปาะ
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว alien zone นะครับผม วันนี้ไม่ได้เปิดกล้องกันนานเลยไม่เจอหน้ากันนานใช่ปะ วันนี้ครับผมผมจะมาทำการเกรียนคนอีกแล้วนะครับผมเป็น นับว่ากี่เดือนแล้วที่ผมไม่ได้เกรียนคนเนี่ยวันนี้ผมมาเกรียนคนนะโดยการใช้ระเบิดนะครับผมซึ่งเป็นระเบิดที่มันเพิ่งจะเอามาขายนะผมเป็นระเบิดน้ำแข็งนั่นเองครับผม ระเบิดน้ำแข็งกับระเบิดธรรมดาเนี่ย มันจะแตกต่างกันตรงที่มันจะมีระยะเวลาการระเบิดครับผมระเบิดน้ำแข็งเนี่ยเราสามารถปาปุ๊บระเบิดปั๊บเลยคือโดนอะไรก็ระเบิดเลยนะครับผมแต่ถ้าระเบิดแบบธรรมดาเนี่ยก็ต้องรอเวลาถึงจะระเบิดนะซึ่งระเบิดเนี่ยมันเกรียนยังไงเดี๋ยวเราไปดูครับผมผมจะแบบพาเกรียนเลยดูเลยดูเลยดูนะไปเราไปดูกันเลยอันนี้เป็นรหัสที่ผมยืมมานะผมไม่ใช่รหัสผมนะเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอไปตั้งปุ่มก่อนเลยแล้วกันนะนี่รหัสนี้ ขอบคุณคนที่ให้ยืมมาด้วยนะครับผม
Two thousand years later.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ผมจะมาทำการเล่นโหมดระเบิดเลยนะดูซิจะมีคนเข้าหรือเปล่านะครับผมโหมดระเบิดอยู่ไหนนะนี่ระระวังระเบิดมือนะ เราจะเล่นเป็น โหมดที่นี้เลยกันส่องสว่างหน่อยครับผมปิดกำแพงนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเขียนจอยเปรบ โอเคครับตอนนี้ผมว่าคนเยอะกำลังดีเลยนะ กดเลยก่อนเลยกันนะครับผมไปเรายอมโดนลุมนะเราจะเล่นเป็นระเบิดหิมะเลยมา ซึ่งมีดโหมีดเท่นะมีด forever ร้านนี้แบบสวยมากเลยนะ อืม มา เฮ้ยเฮ้ยเขาเปิดแล้วปาแล้วครับ บึ๊บเฮ้ยโดนโดนโดนไอ้ ไอ้ เฮ้ยผมโดนว่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเราต้องมีสมาธินะโอ้โหโดนมีดเหล่าเลยว่ะ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ อ่าเป็นพวกระเบิดอย่างพวกมันนะมันคือแบบปาแล้วระเบิดนี่ เกรียนเอาโดนตุ๋ยอะโอ้โห ไม่ได้เลยอะทีมผมแบบไม่ไหวเลย ทีมผมเอ๋อเกินอะ โอ้ยังได้ครับ นี่ปาแล้วระเบิดเลยอ๋อ เดินตามมาเราจะจุกจุกให้สุดนะครับ ปึ๊บเฮ้ยมันไม่ตายว่ะเอายังไงอะมันไม่ตายอะ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนทุกคน เออนี่มันวิ่งไล่มาครับเราไม่ต้องรอคูลดาวน์ครับผม เราปาเลยเราโกง มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเอ้ยโอ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียว อืออืออือโดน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 เห็นไหมพวกนั้นมันต้องรอ cooldown นะคนอื่นมันหลบทันหมดแล้ว ของผมมันไม่ต้องรอ no cooldown อุ้ยอุ้ยถอยไปโดนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บึบอุ้ยโดนอ่ะโดนเบาอ่ะ อืออ๋อปาระเบิดฆ่าตัวตาย อะไรเนี่ยคือผมไม่เก่งระเบิดเนอะหลายๆคนจะเห็นผมเล่นระเบิดคือแบบหลายๆตาผมจะไม่เล่นเลยนะแบบเล่นโหมดสงครามทีมทำลายล้างอะไรเงี้ย มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ผมมันไม่มี cooldown หลบไม่ได้หรอกคือบอกเลยระเบิดเนี้ยมันไม่มีทางหลบได้นะถ้าปาโดนแบบจริงๆเห็นปะมันไม่มี cooldown นะครับผมมันแบบคล้ายๆกับ อาร์ พี จี เลยนะอืม บึบ เอาไงอะ เอาไงอุ้ย ปามาไงโดนผมมาดีเลยโอ้ยเกิน ไม่มีทางหลบได้เอ้ยมันยังไม่โดนอ่ะ นี่ไงโนหลบโนหลบ เฮ้ยโอ้โห โอ้ทีมผมแบบเออมากเว้ย นี่ปลาดักครับเอาเฮ้ยมันมันไม่ติดอ่ะ เอ้าผมปลามันไม่ติดอ่ะ ดูดิทุกคนปลาไม่ติด อ้าว อะไรอ่ะ เออเออเออก็มาดิ ก็พอไหว ก็ไม่ได้ว่าอะไรพอไหวก็ไม่ได้ว่าอะไร อืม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  forever ไม่เล่า forever ไม่เล่า มาดิ มาดิ โอ้โหทุกคน ไม่ไหวเลยอะโอ้โหผมปาแล้วผมบั๊กอะคืออะไรอะ เฮ้ย อันแน่ เห็นหัว เห็นหัวเอ้ยเอ้ยหายไปไหนแล้ววะ นี่ไงเรา นี่ไงอุ้ย เออ เหลี่ยม เราพยายามจะปาเหลี่ยมให้ดีนะ หนึ่งเมื่อกี้โดนนะเมื่อกี้โดน เมื่อกี้โดนนี่นี่นี่ เราพยายามปาครับผม เฮ้ยมันไม่โดนเลยมันจะมีเหลี่ยมปาตรงนี้นะน่าจะโดนอยู่ ตอนนี้มันไม่โดนเลยเลย อุ้ยคนคนมันรู้อ่ะ คนมันตุ๋ยว่ะ มันตุ๋ยว่ะมันตุ๋ยว่ะมันตุ๋ยว่ะ มันตุ๋ยว่ะตุ๋ยผมไม่ชนะหรอกตุ๋ยผมไม่ชนะหรอก <laughs> จุก ผมจุกหายหมดแล้ว จุกให้ล่องอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิโกงว่ะไอ้พวกที่แบบเอามีดมาเหลานี่คือแพ้หมดเลยนะไอ้พวกแบบ อย่างนั้นอะแพ้ระเบิดหิมะหมดนะระเบิดหิมะมันปาแล้วระเบิดเลยอะ อือหือ อือหือเฮ้ยมันมันมันมีสเต็ปย้อยมันด้วยอือหือ ฮึบเออโดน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  เออโดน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 ได้ไงก็ไม่รู้ครับ เอ้ยไม่โดน ทุกคนเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไม่โดนว่ะ มันจะมาตุ๋ยแล้วครับเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ เอ้ยไม่ไหวอะ มันเร็วเกิน เดี๋ยวก่อน อือเอ้ย เออโดนครับโดนเอ้ยมันเบาอ่ะ เออ ก่อนตาย อู้โกงนะผมบอกเลยโกงนะไปเล่นไปโกงมาก ไอ้พวกที่แบบตั้งใจไล่เหลาเนี่ยเหลาไม่ได้เอ้าแพ้ได้ไงอ่ะโอ้ ทีมแจกเกินทีมแจกเกินนะทุกคนโอ้ ทีมแจกเกิน ยังไงก็แพ้ทีมแจกครับโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเออ ให้มันเป็นงานหน่อย อู้ มาครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะเอาจริงนะบอกเลย ผมจะเอาจริงๆนะผมอ่อนให้พวกมันมาเยอะแล้วครับผมทุกคน มันไม่ได้แล้วครับมันจะเหิมเกิมเกินไปใหญ่แล้วอุ้ยมันมีโล่มีโล่มันมีโล่โล่หมดก็ตายดิ มึงไม่มีปลาอย่างกูอ่ะมึงจะชนะกูยังไง <laughs> เข้ากำแพง ปลาย้อยไปเออหนึ่งดอกครับ อุ้ยมันหลบทันว่ะ โอ้โหมัน
In their tongue, he is Dovahkiin,
อึ๊บโอ้ยยังไม่ตาย
Dragonborn.
น้อย น้อยเดียว ตายสองลูกเดียวได้ถึงสองนะครับคือ โอ้ยอยากลูกเดียวถึงสามมีปะ มีเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝั่งตรงข้ามมีการเอาคืนนะ โอ้แต่ฝั่งผมว่ากากพอตัวเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยฆ่ามันไม่ได้เลยอะฝั่งกูอะ ฝั่งกูว่าโง่เกิน โง่เกินเอ้าโดนเฉยเอ้าโดนเฉยปลามั่วโดนเฉยเอาปลามั่วโดนเฉย อะไรอะไรปลาที่อะไรมา ปลาที่อะไรมาปลาที่อะไรมา อะไรเอ้ยโอ้ยหน่อยนึงอะทุกคน มันตุ๋ยกันนะเพื่อผมก็ไม่ดูเลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วนัดเดียวตึบโอเคครับผม หิมะไปดีอุ้ยเจ็บมันน่ะ เจ็บมันน่ะเจ็บมันน่ะ เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะ เจ็บแล้วนะอุ้ยเจ็บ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 เข้าดมโอ้โหยังได้ครับก่อนตายเอ้ยตายไปแล้วเดี๋ยวได้หนึ่งตัวนะแล้วมันย้อยอยู่มันดีเลยครับผม อ่าโดนครับ เอ้ยไม่อุ้ยโดนเฉียวๆว่ะ ไม่ได้เลย ปาไปอึ๊บโอเคยังโดนครับ ยังโดนโอ้โหปลาอัดตัวเต็มเต็มเต็มตัวเต็มตัว เต็มตัวเลยนี่เต็มตัวเลยนี่ ปาด <laughs> ปาดพื้น เออเอ้ยมันหลบได้อ่ะเก่งเหรอมึงเก่งเกินไปแล้ว เก่งเกินหน้าเกินตามามึงอ่ะอืมอืมอืมเกินหน้าเกินตา เกินหน้าเกินตา เกินหน้าเกินตาอุ้ย โอ้มันปายัด <laughs> โดนโดนกูปายัดคืนมันปายัดเลยฝั่งนู้นอ่ะ โหยัดไม่หยุดเลย เราไปตุ๋ยมันนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเราจะไปตุ๋ยมัน เออโดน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  เอ้ยเอ้ยแม่งไม่ตายอ่ะเอาไงอ่ะ เอาไงเอ้าอุ้ยจะเหลา จะ เอ้ย ทุกคน โดนเหล่าอะโอ้ย เฮ้ยเขาถาม what channel วะผมจะตอบ alien zone นี่วะผมไม่ได้ใช้รหัส alien zone อะ อึ๊บเออ อือ อือโดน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  ระเบิดโคตรโกงระเบิดโคตรโกงเอ้ยชนะอ่ะทุกคน ชนะดูอีกตาหนึ่งนะผมจะเล่นตาสุดท้ายแล้วครับผมเขาถาม what channel ด้วยเป็นไง เอาเราวะเอาเราวะ เอ็ม วี พี อ่ะขนาดเล่นระเบิดผมยังได้ เอ็ม วี พี อะทุกคน <laughs> พวกมึงก็กากเกินนี่ขนาดผมแบบไม่ค่อยได้เล่นระเบิดเลยนะ อ้าวเขาถาม what channel ผมตอบ alien zone alien zone <laughs> มันจะเชื่อกันไหมเนี่ยผมว่ามันไม่เชื่อแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อุ้ยออกกันหมดเลยไอ้เชื่อมันไม่เชื่อว่ากูเป็น alien zone หรอ กดดิเออ ตาสุดท้ายนะผมบอกเลยตาสุดท้าย อ่าเดี๋ยวเราจะอืม เราจะไปทางเดิมนะเราจะไปอย่างนี้ อึ๊บโอเคบอกไฟของข้ามแล้วครับ ไป เริ่ม อึ๊บโอ้ยฝั่งของข้ามมันปามาเลยอะ ห่วงกลางเหรอห่วงกลางโอ้โหยับยับแม่งปายับจะระเบิดของข้ามอะ มึงยัดกูเหรอมึงยัดระเบิดใส่หน้ากูเหรอ นี่แน่นี่แน่เต็มครับเฮ้ยไม่โดนว่ะไม่โดนได้ไงอะ ฮึบ เราถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นลูกเหลี่ยมเราต้องเหลี่ยมกลับนะสังเกตสังเกตต้องสังเกตฝั่งตรงข้ามด้วย ฮึบโอเคมันเห็นผมบุกเลยครับมันถอยครับ ถอยทำไมไรหนู บวกกับกูก่อนมาบวกกับกูก่อนโอ้ยโดนสอง โดนสอง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอือหือ อือหืออือแตกอะวิ่งไล่กูก็แตกดีระเบิดผมปาแล้วระเบิดเลยนะครับไม่ใช่ระเบิดกระจอกวิ่งไล่กูก็แตกดีครับโอ้วิ่งไล่ผมก็แตกดีรออะไรอะ ระเบิดผมวิ่งไล่ไม่ได้นะบอกแค่นั้นแหละใช้มีดวิ่งไล่ไม่ได้ อ่าโดนครับ โดนแน่ <laughs> หลังก็เพลง ฮีฮีอาฮี เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เฮ้ยมันมีโล่อะ มีโล่เหรอเอ้ยโดนโดนอยู่โดนอยู่ โดน damage อยู่นะ โอเคฝั่งมันอยู่ข้างบนครับ โดนครับโดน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  โดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ยมันอยู่ไหนโอ้โหหาไม่เจอโอ้ยมันอยู่ข้างบนสุดเลย แม่งเหลี่ยมจริงไอเนี้ยไอเนี้ยเหลี่ยมจริง เหลี่ยมจริงไม่ตาย ไม่ตายตายแล้วครับ เออมาดิ เออมาดิ มาดิวู้ผมจะตายจะตายแทนผมมีคนเล่นระเบิดไฟด้วยครับฝั่งนู้นเอาเรื่องฝั่งนู้นเอาเรื่องโอ้โหก่อนตายเอ้ยตายมาได้หนึ่งตัวโอ้โห โหแต่ฝั่งนู้นเล่นน่าเกลียดจริงเล่นระเบิดไฟ อืมปาไปก่อนแล้วกัน ไปก่อนแล้วกัน รู้ตัวไว้ด้วยรู้ตัวไว้ด้วยโดนเฉียวก็ตายนะ นี่ระเบิดนี่ระเบิดจำไว้นี่นี่นี่อุ้ยไล่มันวิ่งไล่ป่าดัก <laughs> แตก ป่าดักเอาเจ็บแล้วน่ะ โอ้ยวิ่งไล่ก็แตกดีครับ <laughs> ผมต้องเล่นเหลี่ยมๆแล้วมาบอกแล้วเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับโอ้โดนอยู่ดีอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเอามีดเหรอมีดเปล่ามีดเปล่าจะจะเล่นดักเปล่าอืมอืม อืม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  อืมอืมอืมเจ็บเจ็บคู่เจ็บคู่ เออเหนือเทพอู้เหนือเทพ อู้ใจเย็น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  จะชนะแล้วครับโอ้ยจะชนะแล้วจะกินขาดตอนนี้ตอนนี้กินขาดอู้เหนือเทพหลายรอบเจ็ดอ่ะอู้ทุกคนไม่ไหวเลยอีกตัวเดียวก็ชนะแล้วนะอืม ดูแลสกอร์ด้วยครับ ขอปิดเกมหน่อยเฮ้ยไม่ตาย เออก็แค่นั้น โอเคครับ เป็นความเกรียนนะระเบิดนี้ถ้าใครเล่นเก่งๆอ่ะมันสามารถแบบปาทีฆ่าได้สามสี่คนเลยนะเออบางทีแบบ มันก็โกงจริงนะถ้าแบบใช้มีดไล่ฆ่านี่ไม่มีทางฆ่าได้แน่นอนระเบิดนี้นะผมบอกเลย ก็ มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ Hi โอเคครับเดี๋ยวไปตอบทุกคนก่อนนะที่มาทักนะ บ๊ายบายครับมีอะไรคอมเมนต์ได้นะ ลวนท่าลวนท่า
Aku baru mandi, tak tuntuang, tak tuntuang, tapi masih cantik juga. Tak tuntuang, tak tuntuang, apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti cantik sekali.